สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาเที่ยว อันนี้จังหวัดลำปางครับผม วัดแม่อะไร แม่กึ๋ม อันนี้อยู่ลำปางนะครับผม ช่วงนี้ปิดครับ ช่วงนี้ปิด วัดสวยงามครับ ช่วงนี้ ช่วงโควิดครับผม ปิดประตูเลย ข้างในสวยงามเลยครับ โอ้ สวยงามมากครับผม ลังเลย คือว่าปิดประตูวัดเลย ช่วงนี้เป็นโควิด นะครับ บริเวณข้างนอก ออกมาก็เป็นอย่างนี้ครับ ช่วงนี้เข้าไม่ได้ครับผม ดีครับ โอ้ งัวจะงามแล้วครับเนาะ โอ้ ตั๋วใหญ่เลย อันนี้วัดหยังอันนี้ป้อ วัดจื้อหยังวะ อยู่ตำบลอะหยังอันนี้ป้อ
ตำบลคุ้งเสียงทองครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม โอ้ จัดงาม
เขาอย่างในวัดนะครับ
เปิ้นปิดประตูป้อ
วัดงาม
อ๋อ เปิ้นปิดประตู ช่วงนี้บ่หื้อเข้าเนาะ
เปิ้นก็มาอยู่เนาะ
ครับ โอ้ งัวจัดงามเนาะ อ๋อ ครับผม อันนี้บริเวณข้างวัด โอ้ งามครับ
เดี๋ยวนี้บ้านก็มีตัวเก่ากัน
อ๋อ เข้านี่ก็ได้ เข้านี่ก็ได้ โอ้ ข้างนอกครับ นอกวัด สวยงามมากครับผม เสียดายช่วงนี้ไม่ให้ใครเข้า ไม่ให้คนเข้า ช่วงนี้ปิดประตู ขอขอบคุณแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม